สวยๆครับใครมาก่อนเลือกก่อนมีทั้งเตี้ยทั้งสูงนะครับผม ครับพี่ก็ใส่ Fortuner ไปเลยนะครับ สวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับอันนี้ก็ทำคลิปนี้ยังไม่ทันจะได้ลงคลิปเลยนะครับมีลูกค้าซื้อก่อนเลยครับต้นละ1,000นะครับเนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับอันนี้พี่เขาไปปลูกที่ไหนนะครับพี่พนัสนิคมพี่ซื้อในราคากี่บาทครับอันนี้
1,000 บาท
1,000 บาทนะพี่สวยๆนะเมื่อก่อน 1,500นะครับวันนี้เอา1,000ครับพี่
จะตามมาจากคลิปเหรอครับ
ครับผม วันนี้ลูกน้องกลับบ้านครับหาตังค์ให้ลูกน้องกลับบ้านนะครับลูกน้องก็จะไปทำหน้าที่ <laughs> เราก็ทำหน้าที่ของเราครับผม ใครสนใจก็โทรมาสั่งได้นะครับ 0917938000 นะครับถ้าใครอยากได้สวยแบบนี้มาเลือกเองนะครับเพราะว่าพี่เขามาก่อนก็ให้เลือกก่อนเลยครับผม เบอร์โทรก็ 0863833061 0969626986 ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับอันนี้หมอนทองนะครับก้านยาวมีแต่ 1,500 1,800 พวงมณีมีแต่ 1,500 1,800 หนำดำมี 1,000 1,500 ครับ2 ราก 3 รากสวยๆมาเลือกเอาเลยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ